ก่อนฉันไปเที่ยวอ่ะ ฉันจะส่ง location ให้เขา
หลับไปแป๊บเดียวค่ำแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย คุณเป็นใครอะครับ
ฉันเป็นนักเดินทางเหมือนกัน ฉันเห็นคุณนอนอยู่ กลัวว่าจะมีอันตราย
อ๋อ อันตรายอะไรเหรอครับ
คือแถวนี้เนี่ย อาจจะมีสัตว์ป่ามีพิษน่ะ
ที่คุณพูด มันก็ถูกอยู่นะครับ แต่ ผมนอนในป่าบ่อยไม่เคยเจอสัตว์ร้ายเลยสงสัยผมน่าจะโชคดี
นี่ก็ใกล้มืดแล้ว ฉันขอพักกับคุณตรงนี้นะ เราก็เป็นนักเดินทางเหมือนกัน
อืม ได้ครับ ได้ครับเราก็เป็น เพื่อนนักเดินทางเหมือนกัน ว่าแต่ คุณชอบสีแดงเหรอครับ
ใช่ ชอบมากๆเลยแหละ
อ๋อ
แล้วคุณรู้ไหม ว่าที่ป่าเนี่ย มีตำนานด้วยนะ
ตำ ตำนาน ตำนานอะไรเหรอครับเล่าให้ผมฟังได้ไหม
เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง เธอ ตื่น เธอ
เธอเป็นใครอ่ะ
ฉันเป็นนักเดินทางที่ผ่านมา นึกว่าคุณจะเป็นอะไร ไม่เป็นอะไรใช่ไหม
อ๋อ เปล่านี่ ฉันแค่เหนื่อยน่ะก็เลยนอนหลับไป เธอชอบสีแดงเหรอ
ใช่ ชอบมากๆเลยแหละ
นี่ใกล้จะค่ำแล้วอ่ะ คงต้องนอนที่นี่เลยอะ
นั่นสิ งั้นฉันขอนอนด้วยคนนะ
ก็ดีนะจะได้มีเพื่อนนอนด้วย ว่าแต่ เธอมีแฟนหรือยังอ่ะ
มีสิ หล่อด้วย แต่มีนิสัยแปลกๆ แล้วเธอล่ะ มีแฟนไหม
มี แต่เป็นนักเดินทาง เขาชอบเดินทางที่ต่างประเทศน่ะไม่เหมือนฉันที่ชอบเดินป่า
อยู่ในป่าแบบนี้ สัญญาณก็ไม่มี ถ้าคิดถึง จะทำยังไงล่ะ
ก่อนฉันไปเที่ยวอ่ะ ฉันจะส่ง location ให้เขา และถ้าเขาคิดถึงอ่ะ เขาก็จะตามหาฉันเอง
โรแมนติกดีนะ
ว่าแต่ที่เธอบอกว่าแฟนเธอมีนิสัยแปลกๆอ่ะ แปลกยังไงหรอ
แฟนฉันน่ะ ชอบฆ่า
ฮะ อะไรนะ
ฆ่าไง ไม่รู้จักเหรอ ฆ่า ฆ่า ฆ่า
เดี๋ยวนะ เธอพูดอะไรเนี่ย ฉัน เริ่มกลัวจริงๆแล้วนะ
ฉันล้อเล่นนะ
อ๋อ ฉันกลัวจริงๆนะเนี่ย
ขอโทษ จริงๆ แฟนฉันเป็นฆาตกร
เธอล้อเล่นอีกแล้วใช่ไหมอ่ะ
ฉันไม่ได้ล้อเล่น แฟนฉันเป็นฆาตกรจริงๆ ตอนนี้กำลังโดนไล่ตามอยู่ ข้อความสุดท้าย เขาหนีมาในป่านี่แหละ ฉันเลยเดินทางตามหาเขา
แล้ว ตอนนี้ เธอเจอแฟนของเธอหรือยังอ่ะ
เจอแล้วล่ะ
แล้ว เขาอยู่ไหนอ๋อ
เรื่องที่คุณเล่า มันน่ากลัวมากเลยครับ เหมือนผมอยู่ในสถานการณ์จริงเลยอะ
ไม่ต้องกลัวหรอก แล้ว นายมาทำอะไรที่ป่านี่
เออ ผมมาตามหาแฟนครับ แฟนผมเขา แฟนผม ถูกฆ่าในป่าแห่งนี้ครับ
อ๋อ น่าเศร้าจังเลยนะ
ใช่ครับ ปกติ ผมก็เป็นนักเดินทางตามต่างประเทศ เหมือนเรื่องที่คุณเล่าเลย ผู้หญิง ในเรื่องที่คุณเล่า ก็ใส่ชุดสีแดงตัวนี้ คุณก็ใส่ เสื้อสีแดง หรือว่า เรื่องที่คุณเล่าคือ พวกเราเอง ฝันหลอกเลยเนี่ย กี่โมงแล้ว